คือบ้านยางโค นะ ยางโค ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับดูครับตรงนี้ครับ ไป จริงๆด้วยครับทำเสร็จแล้ว นี่ครับตอนนี้เป็นสระน้ำ สระน้ำก็ใหญ่นะครับน่าจะมีปลาชะโดอยู่ใช่ไม่ใช่น้อยนะครับ นี่คือทางฝายน้ำล้นนะครับ นี่ครับเขาทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเขาทำเสร็จสมบูรณ์แล้วครับฝายน้ำล้น นี่คือโคกเหล็กนะครับ จังหวัดไทย บ้านเขาก็หลังใหญ่ ความเจริญนะครับ ต่างจากเมืองไทยมากเลยนะครับ ดูนี่ครับตลาดสดร้านค้านะครับ เต็มไปหมดเลยครับบ้านก็มีแต่บ้านหลังใหม่เกือบทั้งหมดนะครับ มีเก่าบางส่วนนะครับเนี่ยครับดูดิครับ ร้านค้าก็เยอะนะครับ ต่อไปเมืองโพนะครับ พักสักครู่นะครับ